ได้ข่าวว่าร้อนแรงจริงๆ ครับชั่วโมงนี้ สำหรับพระผงทรงสัตว์มงคลวาระ 9 รอบ หลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนม สุดยอดพระมหาเถระผู้เฒ่าแห่งลุ่มแม่น้ำโขง อายุ 108 ปี ผู้สืบสายพุทธาคม สมเด็จลุนแห่ง สปป.ลาว รุ่นนี้ในหนึ่งลังได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด 3 พิมพ์ดังนี้ครับ 1. พิมพ์ขี่ไก่ ไก่หากิน โบราณว่ามีพุทธคุณนำไปในทางเมตตา มีลาภผล อำนวยความสำเร็จในการประกอบสัมมาอาชีพ ที่ต้องติดต่อกับผู้คนอยู่เสมอ 2. พิมพ์ขี่ปลา ปลาค้าขาย โบราณว่ามีพุทธคุณในทางค้าขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งค้าขายทางน้ำ ชาวประมง หรือผู้ที่ประกอบอาชีพทางด้านการเดินเรืออยู่เป็นนิจ 3. พิมพ์ขี่เม่น เม่นเดินป่า โบราณว่ามีพุทธคุณในทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยจากสัตว์ร้าย และอาถรรพ์ของป่า เป็นพิมพ์ที่เหมาะกับผู้ที่มีอาชีพคลุกคลีอยู่กับป่าดงพงไพร วันนี้ผมได้เข้าไปชมเขาแกะประมูลกันนะครับ ก็เลยนำมาให้ทุกท่านชมได้เพียงบางส่วน มาดูองค์แรกครับ องค์นี้นะ ต้องบอกว่าเป็น rare item สุดๆ นะครับนะ มีแป้งเจิมของหลวงปู่คีบด้วยนะครับ ประมูลกันจบที่ 1,200 บาทนะครับ โอ้โห องค์นี้นะ สมเด็จขี่ไก่นะ ประมูลกันจบ 3,000 บาทครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ปิดทองฝังตะกรุดเงินด้วยครับนะ ประมูลกันจบก็เบาๆ ครับ 1,000 บาทนะครับ องค์นี้ครับ เนื้อน้ำเงินฝังตะกรุดเงิน 3 ดอก ประมูลกันจบนะครับ เบาๆ 1,100 บาทนะครับ โอ้โห องค์นี้นะ แป้งเจิมหลวงปู่คีบนะ มาเต็มองค์เลยนะ ประมูลกันจบที่ 1,800 บาทนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อน้ำตาลสมเด็จขี่ไก่นะครับ ประมูลกันจบที่ 1,500 บาทนะครับ โอ้โห องค์นี้นะ สวยมากนะ น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับ ตะกรุดทองคำคู่ ประมูลกันจบนะครับ ราคาเบาๆ นะ 1,400 บาทนะครับ องค์นี้นะครับ สมเด็จขี่เม่นนะ ตะกรุดทองคำ 3 ดอก ประมูลกันจบที่ 2,000 บาทนะครับ องค์นี้เป็นเพชรกับนะครับ ตะกรุดเงิน 3 ดอก ประมูลกันจบที่ 1,300 บาทนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละองค์นั้นนะครับ ร้อนแรงจริงๆ นะครับ ยืนพื้นที่ 1,000 บาทนะ ทุกองค์เลยนะ ชั่วโมงนี้ร้อนแรงหารุ่นใดเสมอเหมือนนะครับ แต่สำหรับพี่ๆ FC ช่องตูมตามรีวิวพระทุกท่านนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ว่าท่านจะได้ของแพง ไม่ต้องกลัวว่าจะได้พระแพง วันนี้ผมมีราคาแบ่งปันมาให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันแค่ลุ้นละ 350 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 4 ลุ้น 1,000 บาท จัดส่งให้ฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ รุ่นนี้จัดสร้างน้อยเพียงแค่ 40 ลัง หรือเท่ากับ 4,000 องค์เท่านั้นนะครับ หัวใจหลักของพระผงคือมวลสารต้องดี พิธีต้องใหญ่นะครับ พระปลุกเสกพิธีใหญ่ในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาครับ และรุ่นนี้ได้รับมอบมวลสารสำคัญดังนี้ครับ 1 นะ มวลสารพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะ ตำนานดินท่าสะแบง แพงกว่าทองคำ 2 พระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี 3 พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เรียกได้ว่ามวลสารครบทั้งสายเมตตา แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรีครับ สำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ พระปลุกเสกไปแล้วในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยหลวงปู่คีบ ท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง พร้อมทั้งชักยันต์กลางอากาศนะครับ สำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน ท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญเพื่อเป็นสะพาน ร่วมทำทานเพื่อเป็นเสบียง ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาพระผงทรงสัตว์มงคล 9 รอบไว้ที่หน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ